สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรง่ายๆเลยนะคะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะทุกคนซึ่งจะช่วยบำรุงผิวของเราได้อย่างดีเลยนะคะบำรุงอย่างล้ำลึกเลยนะคะใครที่มีริ้วมีรอยมีผิวแห้งกร้านห้ามพลาดเลยนะคะโอเคค่ะไปเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วย กักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชาหรือกะเอาตามปริมาณที่เราจะทำเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือกลีเซอรีนนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะหาซื้อได้ตามร้านขายยาเป็นบางร้านเลยนะคะหรือสั่งในเว็บไซต์ Amazon นะคะในส่วนของกลีเซอรีนเนาะเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็น Baby Oil Johnson นะคะวันนี้จะใช้เป็นสีเขียวนะคะ ถ้าไม่ใช้สีเขียวก็ให้ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เลยนะคะซึ่งในส่วนของ Baby Oil Johnson สีเขียวก็จะมีทั้งวิตามิน อี และและเจลว่านหางจระเข้ที่ผสมลงไปด้วยนะคะสีนี้เขาจะค่อนข้างกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีกว่าทุกสีนะคะ ในส่วนของอ่าจอร์นสันสีเขียวนะคะเราจะใช้ Baby Oil อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของน้ำกุหลาบเนาะน้ำกุหลาบก็จะ กักเก็บน้ำให้กับผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะลดอาการเกิดสิวลดการอักเสบของผิวนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำทำให้ผิวของเราขาวใสนะคะเราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เขาจะหอมมากเลยนะคะทุกคนพอเราทำเป็นครีมแล้วเนื้อครีมของเราจะหอมมากเลยนะคะใส่น้ำกุหลาบนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะครีมสูตรนี้อย่างที่บอกนะคะใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้ครีมสูตรนั้นๆหรือสูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแต่ส่วนตัวว่าใช้ได้แม้แต่ข้างผิวบอบบางเลยนะคะสูตรนี้นะคะ เขาจะอ่อนโยนมากๆเลยนะคะทำออกมาแล้วเนื้อของเขาจะใสสวยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ วิธีเก็บรักษาเก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทเข้าตู้เย็นนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะ ถ้าตู้เย็นใครเย็นจัดก็เก็บได้นานกว่านั้นอีกนะคะ นี่เลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกนะคะ เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ โดยที่เราทาครีมตัวนี้เราไม่อยากทาครีมตัวอื่นทับก็ได้เลยนะคะ ทาเฉพาะตัวนี้ได้เลยนะคะ ผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อครีมแพงๆนะคะ เราทำใช้เองปลอดภัยดีด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้นะคะ ทุกคนหลังจากนั้น ปล่อยให้แห้งเลยนะคะ ใครอยากจะทาตัวอื่นทับก็ทาทับไปได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ทาทับก็ทาเฉพาะตัวนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ทาเช้าเย็นได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ